สวัสดีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ดูพื้นที่ทางด้านบนนะคะ หน้ากว้าง 16 เมตร ลึก 55 ด้านในนะคะ กว้าง 10 เมตร ถ้าเรามองด้านจากภาพทางอากาศ เราจะเห็นเลยว่าจุดที่บ้านตั้งนั้นจะอยู่ใกล้กับตลาดเวียงชัย สถานที่สำคัญทางราชการมากมาย อำเภอเมืองนะคะ แล้วก็ที่ดินเวียงชัยค่ะ ถอยออกมาเราจะเห็นเลยว่าอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลพญานสังวรค่ะ แล้วถ้าซูมเข้าไปอีกก็จะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟเวียงชัยค่ะ ถอยออกมานะคะ ใกล้สวนน้ำนาวาแลนด์ คุณจะไปบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ก็จะอยู่ใกล้กับตลาดล้านเมือง อินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์นะคะ ไปท่าอากาศยานเชียงราย เซ็นทรัลเชียงราย ทั้งหมดนี้จะไม่เกิน 20 นาทีนะคะ ต่อไปเป็นโฉนดที่ดินค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ 2 โฉนดติดกัน ดูด้านหน้าและหลังโฉนดได้เลยค่ะ มาโซนของหน้าบ้านนะคะ ระเบียงนะคะ สะอาดกว้างเราต่อเติมเรียบร้อย มุมมองจากหน้าบ้านเข้าไปในบ้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องโถงค่ะ ถัดไปห้องนอนแล้วทะลุไปห้องครัวค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเราจะเจอโถงใหญ่ติดแอร์เรียบร้อยค่ะ มองจากห้องโถงออกไปด้านหน้าบ้านค่ะ กว้างโปร่งโล่งสบาย มีติดพัดลมเรียบร้อยด้วยนะคะ ถัดไปเป็นห้องนอนค่ะ มีเตียงมีตู้สามารถมีพื้นที่เพียงพอติดแอร์เรียบร้อยค่ะ ทะลุตรงนี้เชื่อมต่อไปกับห้องครัวค่ะ มองซ้ายมือจะเห็นมีห้องน้ำอยู่แล้ว1ห้อง ห้องครัวกว้างสามารถจัดเลี้ยงได้เลย มีเคาน์เตอร์ วางของมีซิงค์น้ำเรียบร้อยค่ะ
นี่เราถ่ายรูปจากบริเวณหน้าบ้านนะคะ เห็นไหมคะ จะมีทางจอดรถได้ถึง 4-5 คันเลยค่ะ หน้ากว้างประมาณ 16 เมตรกว่านะคะ แล้วก็มีการตอกไว้แล้วนี่เป็นที่สำหรับเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญค่ะ ติดกับถนนนะคะ ติดกับถนน ตรงไปอะค่ะ จะเป็นร้านลำอีหลีนะคะ พอเลี้ยวขวาฝั่งนี้ จะไปที่ตลาดเวียงชัยค่ะ แล้วก็ออกไปบายพาสได้รวดเร็วนะคะ สุดทางตรงนั้นนะคะ จะเป็นสี่แยกทะลุไปสนามกอล์ฟสันติบุรีได้เลยค่ะ ไปตลาดสีเวียงได้เลยค่ะ รวดเร็วค่ะ เรามองมาอีกด้านหนึ่งของบ้านนะคะ รั้วนะคะ มีกัดกั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ถมที่เรียบร้อย และนี่ค่ะฝั่งนี้ของบ้านเนี่ยเราได้แต่ก่อนเราเคยทำเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ พอดีให้ทางคนนั้นเขาตัดเขายังไม่ได้ตั้งป้ายให้เราใหม่ คือผู้ซื้อเนี่ยสามารถมาทำธุรกิจต่อเนื่องได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะมันจะมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมาอยู่ละ เป็นโครงเรียบร้อยกันลมกันฝนทำต่อเนื่องได้เลยนะมีไฟโซลาร์เซลล์เรียบร้อย มีประตูทะลุเข้าบ้านได้เรียบร้อยนะคะ